สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับแสงธรรมนำใจเล่าเรื่อง เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกุศโลบาย และพระพุทธเจ้าทรงบอกยารักษาเด็กที่ตายแล้วให้ฟื้นให้แก่นางผู้เป็นแม่ ข้อคิดดีมากๆเลยค่ะ แต่จะด้วยเหตุอะไรนั้น และเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันค่ะ พระกีสาโคตมีเถรี ถือกำเนิดในสกุลคนเข็นใจในกรุงสาวัตถีนั้น บิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมี แต่เพราะความที่นางเป็นผู้มีรูปร่างผอมบอบบาง คนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่ากีสาโคตมี ในกรุงสาวัตถีนั้น มีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึง 40 โกติ แต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายสภาพเป็นถ่านไปทั้งหมด เศรษฐีเกิดความเสียดายเศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมไปจากเดิม มีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียน และได้ทราบสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีนั้น จึงแนะนำอุบายที่จะให้ถ่านเหล่านั้นกลับมาเป็นเงินเป็นทองดังเดิมว่า สหายท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปวางที่ริมถนนในตลาด ทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขาย ถ้ามีคนผ่านไปผ่านมาพูดว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น แต่ท่านกลับเอาเงินทองมานั่งขาย ถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาวท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดนั้นให้แก่เธอ ท่านก็จงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอนั้น แต่ถ้าคนที่พูดเป็นชายหนุ่ม ท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขาแล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำนองเดียวกัน เศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วเห็นดีด้วย จึงทำตามสหายแนะนำทุกอย่าง ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็พูดกันว่า คนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น แต่ท่านกลับมานั่งขายถ่าน เศรษฐีตอบว่า ก็เรามีแต่ถ่านอย่างเดียวสิ่งอื่นๆของเราไม่มี วันนั้นนางกีสาโคตมี เดินเข้าไปธุระในตลาด เห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามว่า คุณพ่อ คนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น แต่ทำไมคุณพ่อกลับเอาเงินทองมาขายเหล้า เงินทองที่ไหนกันแม่หนู เศรษฐีกล่าว คุณพ่อ ก็ที่กองอยู่นี่ไง พูดแล้วนางก็กอบเต็มมือให้เศรษฐีดู ทันใดนั้นเศรษฐีก็เห็นถ่านในกำมือของนางกลายเป็นเงินเป็นทองจริงๆ จากนั้น เศรษฐีได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนาง แล้วได้สู่ขอนางมาทำพิธีอาวาหมงคลกับบุตรชายของตน แล้วมอบทรัพย์40 โกตินั้นให้แก่นาง ทรัพย์เหล่านี้ก็กลับเป็นเงินเป็นทองดังเดิม นางได้อยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตรหนึ่งคน ในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้น ก็ถึงแก่ความตายน่าเศร้าหมอง นางห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผาหรือไปทิ้งในป่าช้านั้น เพราะนางไม่เคยเห็นคนตายจึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้น เที่ยวเดินถามตามบ้านเรือนต่างๆว่ามียารักษาบุตรของนางบ้างหรือไม่ คนทั้งหลายพากันคิดว่านางคงจะเป็นบ้า จึงเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้นขึ้นมา ผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาผู้มีปัญญาคนหนึ่ง เห็นกิริยาของนางแล้วก็คิดว่า นางคงจะมีบุตรคนแรกจึงรักบุตรมาก และคงจะไม่เคยเห็นคนตายจึงไม่รู้ว่าความตายเป็นอย่างไร เราควรจะแนะนำทางให้นางดีกว่า จึงกล่าวกับนางว่า แม่หนูฉันเองไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอก แต่พระสมณะโคดมขณะนี้ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ท่านรู้จักยาที่รักษาลูกของเธอได้ นางรู้สึกดีใจที่ทราบว่า มีคนสามารถรักษาลูกน้อยของนางให้หายได้ จึงอุ้มลูกน้อยรีบมุ่งหน้าตรงไปยังพระวิหารเชตวัน เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วทูลถามหายาที่จะมารักษาลูกของนางให้หายได้ พระพุทธองค์รับสั่งให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดหยิบมือหนึ่งมาเป็นเครื่องปรุงยา แต่มีข้อแม้ว่า จะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนเท่านั้น จึงสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงยาได้ พระศาสดาบอกยาให้ ในดวงจิตของนางคิดว่าของสิ่งนี้หาไม่ยาก นางอุ้มร่างลูกน้อยเข้าไปในหมู่บ้าน ออกปากขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งแต่บ้านหลังแรกเรื่อยไป ปรากฏว่าทุกบ้านมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดทั้งนั้น แต่พอถามว่าที่บ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่ เจ้าของบ้านต่างก็ตอบเหมือนกันอีกว่า ที่บ้านนี้คนที่ยังเหลืออยู่นี้ยังน้อยกว่าคนที่ตายไปแล้วอีก เมื่อทุกบ้านต่างก็ตอบอย่างนี้นั้น นางจึงเข้าใจว่าความตายนั้นเป็นอย่างไร และคนที่ตายก็มิใช่ว่าจะตายเฉพาะลูกของเธอเท่านั้น ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันหมด นางจึงวางร่างลูกน้อยไว้ในป่า แล้วกลับไปกราบทูลพระบรมศาสดาว่า ไม่สามารถจะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ไม่เคยมีคนตายได้ พระพุทธองค์ได้สดับคำกราบทูลของนางแล้วตรัสว่า โคตมี เธอเข้าใจว่าลูกของเธอเท่านั้นหรือที่ตาย อันความตายนั้นเป็นของธรรมดา ที่มีคู่กับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลก เพราะว่า มัจจุราชย่อมฉุดคร่าสัตว์ทั้งหมดของผู้มีอัธยาศัยเต็มเปี่ยมไปด้วยกิเลสตัณหา ให้ลงไปในมหาสมุทร คืออบายภูมิอันเป็นเสมือนว่าห้องน้ำใหญ่ฉะนั้น นางได้ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาจบลง ก็ได้บรรลุอริยผลดำรงอยู่ในพระโสดาบัน แล้วกราบทูลขอบรรพชา พระบรมศาสดารับสั่งให้ไปบรรพชาในสำนักของภิกษุณีสงฆ์นั้น นางบวชแล้วได้นามว่ากีสาโคตมีเถรี วันหนึ่ง พระเถรีได้ไปทำความสะอาดโรงอุโบสถ เห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโพลงขึ้นแล้วดับลงสลับกันไป นางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานว่า สัตว์โลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้มีเกิดขึ้นและดับไป แต่ผู้ถึงพระนิพพานไม่เป็นอย่างนั้น ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ภายในทรงทราบด้วยพระญาณว่านางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่ จึงเข้าไปประทับนั่งตรงหน้าของนางแล้วตรัสว่า อย่างนั้นแหละโคตมี สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้ แต่ผู้ถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้น ความเป็นอยู่แม้เพียงชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพาน ย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพานนั้น เมื่อสิ้นสุดพระพุทธดำรัส นางก็ได้บรรลุพระอรหัตผลดำรงตนเป็นพระเถรีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริหาร ยินดีเฉพาะผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนปอนและเศร้าหมอง เที่ยวไปทุกหนทุกแห่ง ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดา จึงได้ประทานแต่งตั้งพระเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง